สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม New ทรี เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้ก็จะมาเปิด Adopt นะครับ แล้วก็กล่อง Black Knight กับ Mystery Skin Box นะครับนะ ก็เอ้ยมีบอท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 ยิงบอทแม่งเลย มันครับผม อืมอืม โอเคครับบอทหมดครับผม เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับนะ ก็ มีไม่กี่กล่องนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่ากล่องก็ airdrop อีก สิบ กว่าลำนะครับนะ โอเค มาเก็บของกันเนี่ย เมื่อกี้เรายิง ยิงคนตาย มันคือบอท อืมโอ้โห โอ้โห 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 กระบองเราอย่างเท่ เรากดไปทั่วเลยนะ โอเค Mystery เปิดเลย แคเดมบิด เอ็ม สี่ ไร โอ้ no โอ้โห เกาะอาโม อันนี้ทอง โอ้ แคเดมบิด เอามาทำไมครับผม เอส พี ผมว่าลายธรรมดาเนี่ยผมว่าก็เท่แล้วนะ เอาไปเล่นใน Survivor เนี่ย สีธรรมดาก็เท่แล้ว เท่เหมือนกันนะ เอส พี เนี่ย โอเค Black Knight ครับ ขอปีกสักตัวนึงได้ไหมปีก Black Knight ผมเปิดมาเนี่ยเคยได้แค่ครั้งเดียวเองนะ เป็น heavy ปีกเลยนะครับนะ โคตรเท่บอกเลย แต่คงจะได้ยากมากๆ โอ้โห เอ็ม ที วี โอ้ยบ้า ถ้าแต่ของไม่ค่อยดีนะครับนะ heavy ธรรมดาไม่ออกเลย เฮ้ย เปิดอย่างเงี้ยเก่งนะ โอ้โห โอ้โห heavy ไปปีก สองพัน เอ็ม อ่ะ ผมไม่ออกให้เลยเว้ย โอ้โห เทไนท์ ไม่ได้หรอก heavy โอเค ไม่ได้ครับผม เราก็ไม่หวังเยอะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เราเปิดไอ้ดอกตรงนี้ผมไปเก็บลำไกลก่อน โอ้ย มีคนเกิด นี่มันคือบอท ถ้ายิงหัวบอทนัดเดียวก็ตายเลยนะ ยิงหัว อืม เกาะมีหลายสีเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวนะ ไม่ไหว เอาเลยไหม เปิดเลยไหม เปิดเลยเดี๋ยว ป้าบ โอ้โห ซิก ป้าบ อืม ไม่ work เลย เปิดยังไงก็เจ๊งอ่ะ ช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยมีดวง กล่องโค้งออกยากมาก ยากถึงมาก มากที่สุดเลยตอนช่วงนี้ จริงนะ ไม่เป็นไร เปิดไม่ค่อยจะได้อะไรดีๆ ผมเปิดเจไดทิ้งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ดราก้อน โอ้โห โอ้โห ปืนนี้สวยนะบอกเลย คนตามหาเยอะนะ เอ็ม สี่ Dragon โอ้ เจได โคตรเยอะเลย เจไดนี่คือได้ของไม่ค่อยจะดี กดไป โอเค เก็บไปกี่ลำหนึ่งสองสามสี่ลำนะครับ เหลือไม่กี่ลำ โอ้โห นึกว่าได้เจได ตกใจหมด แต่โคมนี่ได้ยากจริงนะ โคมนี่ยากสุดๆไปเลย ของโคม โอเค ห้าลำหกลำละ ตกใจนึกว่าจะได้เจไดอีกนะ อันนี้ผมเปิดทำคลิปประมาณตีจะตีสามนะครับนะ เปิด airdrop ตอนตีสามในเวลาไทย ตีสามกว่า โอ้ ตากูดีเหลือเกิน อักอักอัก โอ้โห โอ้โห ของแดงอันใหม่ไม่มาเลย อืม โอ้โห ดีแดงเกิน เอ้ย จะตกใส่หัวกูละ ต้องซื้อ ตู้ดำมาวาง อืม จะกินแดงเก็บไปเลย อ่ะ เปิดไปก่อน โอ้โห โอ้โห ไอ้สัตว์หลังแทบแตก อันสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ้ดอกนี้ เฮ้ย จริงนะเนี่ย แบบ ไอ้ดอกกล่องโคมไม่โผล่เลยเว้ย อืมเศร้า เอช วัน เอ็กซ์ ดูดิ หมวกกะโหลกกะลาย เฮฟวี่ก็ไม่ค่อยมีราคา เอช วัน เอ็กซ์ อะโอ้สโน เอเลียนไป โอ้ คาร์บอน โอ้โห เอส พี มาครับผมหนึ่งชิ้นจะได้อยู่ ฮิลิกไป เกาะฮิลิกอะขอเกาะฮิลิกกับตัวนี้ อืม ไม่ออกเลยฮิลิก ไม่รู้มาทำไมนะ โอ้โห ขวาน โอ้โห ยูโอ มักจะได้ของไม่ค่อยมีประโยชน์ โอ้โห มาตอนจบ เจได โอ้โห ทวิน ทวินคู่ อาร์คครับผม Infinity โอสกา เอ้ย Infinity นี่ของใหม่มาเยอะอยู่นะ แต่ก็ออกแต่แบบเดิมๆอะนะ เอ ดับเบิลยู เออ เออ แคลิบิตมันมาทำไม เอ้ย เอ็ม สองสี่เก้าอย่างนี้ ขวานนี้ โคตรไรประโยชน์เลย โอ้โห อึ๊บ เอ็มแดง เอ็ม ที วี เฮฟวี่ออกยากมากเลยเนาะ โอ้ คาตานะ วี เอส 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 วี ดี โอ้โห เกลือ ฮึบปีก เอส อาร์ จี โอเค โมซิน ปึ๊บ สกา ปึ๊บ โอ้โห เอ็ม ซี อาร์ เก้าสามมีแล้ว โอ้ เอ็ม อือหือ ก็ค่อนข้างบอกได้เลยว่าเกลือมากๆเลยนะครับนะ ก็ไปเลยครับผม ไม่ได้เลยดีๆกับเขาเลย ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย